สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพามาดูหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งมันเป็นหอมใหม่เนาะ ย่าจ๋าก็พื้นที่ยังไม่พอลงย่าจ๋าก็เลยเอามาฝากไว้ในถาดหลุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันก็งามใช้ได้เลยเนาะเราจะลงตอนกลางแดดหรือว่าลงตอนไม่แดดก็ได้ค่ะ แล้วย่าจ๋าเตรียมถาดไว้ว่าจะเอามาลงอีก แต่ย่าจ๋ายังไม่ได้ลงก็เอาซ้อนกันไว้นะคะ เตรียมดิน <laughs> รากเขาทะลุค่ะ รากเขาทะลุลงแล้วเนี่ยค่ะ ทะลุลงมานี่แหละ พร้อมลงแปลงแล้วค่ะ พร้อมลงแปลงหรือลงกระถางลงถุงดำก็ได้เนาะปลูกไว้กินเองหรือปลูกไว้ขายก็ได้ค่ะ หอมรุ่นนี้มันก็จะโตไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะมีงอกเริ่มงอก เริ่มงอกก็มีเนี่ยค่ะ งอกมาต้นใหญ่ก็มี เพราะมันเป็นหอมใหม่ค่ะ ซื้อมาแล้วเป็นหอมใหม่ ปาดดูข้างในมันยังไม่เขียวเลยเนาะยังใสอยู่เลย ต้นใบก็ยังเขียวอยู่ค่ะย่าจ๋าก็มาอัปเดต หอมแบ่งในถาดหลุมของย่าจ๋าเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาไปลงแปลง พร้อมอัปเดตคึ่นช่ายในถาดหลุมของย่าจ๋า เนี่ยค่ะ ก็พร้อมแยกปลูกแล้วเนาะเราจะแยกเป็นสองต้นต่อหนึ่งหลุม หรือว่าเอาทั้งกออย่างนี้ก็จะเบียดกันมากไปหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแยกตอนเย็นหน่อยค่ะ เตรียมดินกรอกใส่ถุงไว้แล้วก็ เอามาแยกเป็นทีละหลุมทีละหลุมได้เนาะ หลุมหนึ่งจะใส่ไปหมดก็ได้ แต่มันจะถี่จัดค่ะ ก็อันเนี้ยลงในหลุมเดียวได้เนี้ยมันมีสองต้นก็ลงกำลังดี อันนี้ก็ลงหลุมเดียวได้นะคะ แต่พวกนี้เขาต้นใหญ่ต้องแยกค่ะ ทำ หลุมละสองต้นพอนะคะ นี่เนาะแม่จ๋าก็พามาอัปเดต คึ่นช่ายในถาดหลุมเนาะ พื้นที่ข้างบ้านเล็กๆเนี่ยค่ะย่าจ๋าก็ปลูกผักไว้กินเองไว้ขายสร้างรายได้เนาะ ก็มันอาจจะไม่พอขายหรือว่าอาจจะ ไม่ทันเพราะพื้นที่มันน้อย แต่ก็ อัดกันเข้าไปนะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกได้แล้ว ก็เอาลงเลย ก็มีคนซื้อเรื่อยๆนะคะ ต่างจังหวัดเขา ว่าขายไม่ได้ไม่ได้มันก็พอขายได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครต้องการเงินก้อนเงินถุงเงินถังอย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะพื้นที่แค่นี้แล้วเราจะไปทำตามเอาเงินก้อนขนาดนั้นก็ไม่ได้เนาะ เราก็ทำพอการใช้ชีวิตไปมันอยู่ได้นะคะ นี่ค่ะอัปเดตคึ่นช่าย แล้วก็หอมแบ่งในถาดหลุมของยายจ๋าเนาะพร้อมลงแปลงเดี๋ยวยายจ๋าตอนเย็นมาลงแปลงค่ะเตรียมไว้แล้วเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ สวัสดีค่ะ